ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่อง Ploy Lifestyle อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีใครคะ
สวัสดีค่ะ
น้องจ๋านะคะ ที่เราได้ขึ้น IG ไปให้เมื่อวานนะคะ ค่ะ ก็วันนี้เรามีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้น้องจ๋าแชร์ประสบการณ์ การเข้ามหาลัยของน้องจ๋ากันว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มต้นยังไง มีการเตรียมตัวยังไงถึงประสบความสำเร็จแล้วก็ติดรอบแรกพยาบาลเลยนะคะทุกคนต้องปรบมือ อ่ะ แชร์ประสบการณ์หน่อย
ก็ประสบการณ์ตอนแรกนะคะก็คือตั้งใจจะเรียนพยาบาลตั้งแต่ตอนม.ต้นเนาะถ้าถามว่าเรื่องการเตรียมตัวก็ คือเราก็ศึกษาว่าพยาบาลต้องใช้อะไรบ้างใช้คะแนนตัวไหนบ้างแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะซึ่ง มันก็จะ มีหลายรอบเนาะเราต้องพยายามศึกษาคะแนนดีๆว่าเราจะ ไปยื่นในรอบไหนเราจะต้องทำคะแนนตรงไหนบ้างซึ่งของจ๋าก็คือคิดว่าตัวเองอ่ะจะติดรอบ port มั่นใจมากว่าตัวเองจะติดรอบ port
สุดยอด
ก็เลยแบบว่า ช่วงระหว่างตอนขึ้นมัธยมศึกษาตอนปลายม.4 ม.5 ม.6 ก็พยายามสะสมผลงานแล้วก็เก็บเอาประสบการณ์ทั้งการเรียนแล้วก็ทั้งพวกกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนเขาจัดหาให้เนาะซึ่งพยาบาลก็อันดับแรกก็คือเกรดต้องเยอะอยู่แล้ว
ใช่
ก็คือของจ๋าเนี่ยเรียนที่วิทยาลัยพยาบาลเนาะเป็นบรมชนนี ก็อันนี้ก็คือการรับของเขาว่ารอบแรกมันเป็นรับตรงอิสระรับตรงพื้นที่อะไรสักอย่างที่อาจจะเอ่ยชื่อผิดไปนะคะก็อันเนี้ยของจ๋าปีนี้ไม่มีสัมภาษณ์แต่ว่าจะใช้คะแนนแบบเกรดก็คือ GPAX 5 เทอมแล้วก็เกรดไทย อังกฤษวิทย์แล้วก็คณิตนะคะ 4-5 ตัวนี่แหละเอามาแบบหารกันลงซึ่งปีนี้ก็คือโหดมากของสารคามนะคะที่จะติด ก็ถือว่าถ้าเราทำการบ้านมาดีอ่ะก็ทุกอย่างก็น่าจะราบรื่นดีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากเลยก็คือเรื่องของกิจกรรม กิจกรรมเนี่ยก็เป็นตัวที่ หลายๆหลายๆมหาวิทยาลัยเขาก็อยากเห็นเนาะเราไม่ควรที่จะเก่งแต่เรื่องวิชาการอย่างเดียวกิจกรรมมันก็จะเป็นส่วนที่ช่วยให้เราอะให้เขาได้เห็นว่าเราสามารถเข้ากับคนอื่นได้ดีแค่ไหนเสริมประสบการณ์แล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆของพยาบาลเลยก็คือการไปฝึกประสบการณ์ที่โรงพยาบาลนะคะ
<laughs> คือแบบโอเคทุกคน ต่อ
ซึ่งการฝึกประสบการณ์ที่โรงพยาบาลสำคัญมาก เพราะว่าของในหลายๆพื้นที่ที่เขารับพยาบาลเนาะก็จะมีเกณฑ์กำหนดไว้เลยว่า เราอ่ะจะต้องฝึกประสบการณ์ที่โรงพยาบาลกี่วันนะคะแล้วก็บางอันอ่ะระบุชัดเจนมากว่าต้องเป็นโรงพยาบาลอำเภอเห็นบางเพื่อนๆบางคนก็ที่ไปฝึกที่โรงพยาบาลตำบลเพราะตอนนั้นเป็นโควิดอ่ะก็ได้กลับไปฝึกที่อำเภอกันหลายๆคนเลยก็ ทุกคนอย่าลืมศึกษารายละเอียดการรับสมัครดีๆนะคะ
เมื่อกี้นะคะน้องจ๋าก็ได้อธิบายไปถึงการเตรียมตัวนะคะว่าการจะเข้าพยาบาลเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าน้องจ๋าของเราคนเก่งคนนี้นะคะติดที่ไหนกันบ้างแล้วก็น้องติดด้วยเกรดอะไร
ค่ะของจ๋านะคะก็ติดทั้งหมด3ที่นะคะก็ที่แรกก็คือ มหาวิทยาลัยมหาสารคามคณะพยาบาลศาสตร์นะคะที่ที่2ก็คือมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณแล้วก็คณะที่3นะคะก็คือวิทยาลัยพยาบาล ศรีมหาสารคามนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นทุนของโรงพยาบาลร้อยเอ็ดแล้วก็จ๋าก็เลือกที่นี่นะคะเพราะว่าอันดับแรกเลยก็คือได้ทุนอันนี้อยากฝากน้องๆทุกคนนะคะวิทยาลัยพยาบาลเนี่ย ให้ทุนเราด้วยนะอย่าลืมไปพิจารณาด้วย แล้วก็เกรดของจ๋านะคะที่ติดพยาบาลนะคะก็คือ 3.95 นะคะ GPAX 5 เทอมแล้วก็ คณิตศาสตร์นี่ประมาณ 3.95 เหมือนกันวิทย์ก็อยู่ที่ 4.0 ประมาณนี้ค่ะอังกฤษก็ 4.0 ไทยก็ 4.0 ประมาณนี้ค่ะก็รวมๆออกมาแล้วคะแนนอยู่ที่ประมาณ 9,898 คะแนนเลขสวยมากนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะติด ทางวิทยาลัยพยาบาลศรีสารคามเนี่ยรับทั้งหมด 12 คนแล้วจ๋าก็เป็นคนที่ 9 แบบเป๊ะมาก
สุดยอดทุกค
อีกไม่กี่คะแนนก็คือไม่ได้เรียนแล้วนะคะ
น
ซึ่งน้องๆถ้าอยากเรียนจริงๆอ่ะก็อยากให้ศึกษาข้อมูลของแต่ละที่ให้ดีเพราะว่าแต่ละที่เขาอย่างที่บอกไปว่าเขาก็มีเกณฑ์ในการรับอะแตกต่างกันไปอยู่แล้วถ้าน้องๆศึกษารายละเอียดไม่ดีอย่างเพื่อนพี่อะ เกือบจะได้เรียนแพทย์ฉุกเฉินแล้วแต่ว่าเกรดไม่ถึงอย่างเงี้ยเนาะมันก็น่าเสียดายถ้าน้องๆแบบอยากจะเรียนอะไรจริงๆอ่ะก็ศึกษาเกณฑ์ของแต่ละที่ให้ดีๆเพื่อที่เราอ่ะจะได้ประเมินว่าเราสามารถติดได้หรือเปล่าไม่งั้นมันจะเสียโอกาสนะคะ
สุดยอดเลยนะทุกคน ต้องปรบมือให้อีกครั้งนะจ๊ะ ส่วนประสบการณ์ของพี่พลอยนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันดู ส่วนประสบการณ์ของพี่พลอยนะคะพี่พลอยเรียน ทางด้านครูนาฏศิลป์นะคะตอนนี้ก็ขึ้นปีที่3แล้ว ส่วนปีที่พี่พลอย สมัครนะคะทุกคนเป็น รอบ รับตรงของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะ พี่พลอยจะเตรียมตัวในการ อ่านหนังสือเพราะว่ามันต้องสอบ จรรยาบรรณวิชาชีพครูนะคะต้องอ่าน5วิชาหลักเลยนะคะคณิตไทยอังกฤษอ่านทุกตัวเลยแล้วก็อ่านวิชาชีพของครูนะคะสำคัญมากๆแล้วก็ความรู้ทั่วไปของ สังคมด้วยนะคะเพราะว่าข้อสอบออกเยอะมากแล้วก็ออกยากมากนะคะ พอเราสอบข้อสอบข้อเขียนผ่านไปแล้วนะคะถ้าเราผ่านนะคะเราถึงจะได้สัมภาษณ์ แล้วก็พี่พลอยเรียนนาฏศิลป์ใช่ไหมคะทุกคนมันก็ต้องมีทั้งปฏิบัติด้วยพอเราสอบข้อเขียนเสร็จใช่ไหมคะ ตอนบ่ายเนี่ย ของวันนั้นเราต้องไปสอบปฏิบัติเพลงที่ใช้ในการสอบปฏิบัตินะคะต้องเป็นเพลงหน้าพาทย์หรือว่าเพลงแม่บทเล็กหรือแม่บทใหญ่นะคะทุกคนจะมีสิทธิ์ แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดสูงมากๆ พอเราได้ทำการสอบปฏิบัติเสร็จนะคะ เขาก็จะ ไปคัดเลือกกันก่อนถึงจะได้มีสิทธิ์สัมภาษณ์นะทุกคนไม่ใช่จะได้สัมภาษณ์เลยนะ เราถึงจะพอเขาประกาศผลออกมาเนี่ย เราถึงจะได้ไปสัมภาษณ์นะทุกคน แล้วก็ฟังผลอีกทีหนึ่งถึงจะได้มีสิทธิ์เข้าเรียนนะคะ ของมหาลัยพี่พลอยนะคะ ราชภัฏบุรีรัมย์รับ2รอบนะคะ รอบ portfolio แล้วก็ รอบ เป็นรอบรับตรงนะคะ รอบโควต้ารอบที่2จะยากขึ้นมานิดนึงนะทุกคน สิ่งที่น้องต้องเตรียมก็คือนั่นแหละค่ะอ่านหนังสือ เตรียมวิชาชีพครูแล้วก็เตรียมเพลงที่จะใช้สอบนะคะ การเป็นครูเนี่ย มันเรียนหนักนะคะ ทุกคนเราต้องมีการเตรียมตัวที่ดีนะคะ ก็เราสองคนนะคะ ก็วันนี้ด้วยสภาพที่เรามาอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเสียงรถผ่านไปผ่านมาเป็นธรรมชาติค่ะทุกคนเป็นสิ่งที่ได้เห็นทั่วไปนะคะ มันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็วันนี้พี่สองคนก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้น้องๆเผื่อใครที่สนใจอยากเป็นทั้งคุณ
คุณพยาบาลค่ะ
แล้วก็เป็นคุณครูเหมือนพี่พลอยนะคะ ก็ มาแชร์ประสบการณ์นะคะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะ ไปแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย